ขอเบรกเกม Souls-like Open World สักพัก มาทดลองทำอะไรใหม่ๆ อย่างเกม Multiplayer กันบ้าง มันจะปูเส้นทางใหม่ๆของ From Software ไปได้แค่ไหน มารับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Elden Ring Nightreign เนื้อเรื่องจะเป็นเหตุการณ์คู่ขนานจากเหตุการณ์ในเกม Elden Ring ที่เหตุการณ์ The Shattering เหตุการณ์สงครามระหว่างทวยเทพจะส่งผลไปอีกแบบ ในภาคนี้มันทำให้ดินแดนมัชชิมาล่มสลายยิ่งกว่า เหล่าลัทธิ เหล่าบัญญัติต่างล่มสลาย เกิดเป็นหลุมอากาศของอำนาจ เปิดโอกาสให้ภัยคุกคามจากภายนอกเข้ามานำโดยเหล่าคณะ Night Lord ที่มีเป้าหมายทำลายดินแดนนี้ให้สิ้นซาก ด้วยสายฝนแห่งรัตติกาลที่กัดกินโลกจนผุพัง เหล่า Nightfarer นักสู้จากหลากหลายดินแดน ได้ถูกอัญเชิญให้มาเป็นผู้ล่าแห่งรัตติกาล โดย Formless Master เจ้านายไร้ลักษณ์เพื่อใช้เวลาอย่างไม่สิ้นสุดปกป้องดินแดนนี้ แม้พวกเขาจะสูญเสียความทรงจำวัตถุประสงค์ หรือแม้กระทั่งชื่อตัวเองไป แต่เป้าหมายเดียวของเหล่าคนบาปนี้ยังคงอยู่ คือการปราบเหล่า Night Lord ให้จงได้ วิธีการเล่าเรื่องเกมนี้ มันก็ยังคงใช้เอกลักษณ์สไตล์ซีรีส์ของเกมจาก From Software คือเล่าอะไรน้อยๆ และให้เราไปประติดประต่อเรื่องราวของเราเอาเอง ผ่านฉากคำอธิบายไอเทม แต่ภาคนี้จะมีเรื่องราวของเหล่า Nightfarer ที่จะมีส่วนเติมเต็มเรื่องราวของเนื้อเรื่องหลักได้ โดยพวกเขาจะมีเนื้อเรื่องแยกเป็นของตัวเอง ที่จะเกี่ยวข้องกับการค่อยๆฟื้นฟูความทรงจำของตัวเอง ว่าเป็นใครมาจากไหนและต้องการทำอะไร ที่บางตัวก็จะพอมีความน่าสนใจอยู่บ้าง แต่โดยรวมเนื้อเรื่องของภาคนี้มันก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะเรารู้เหตุการณ์จากภาคหลักหมดแล้ว และภาคนี้ก็แทบจะไม่กล่าวอะไรถึงหรือเชื่อมโยงกันเลย พอความน่าหลงใหลใน lore ของจักรวาลมันไม่ค่อยเยอะ และประติดประต่อเองได้ยาก เลยลดความน่าสนใจลงไป เลยรู้สึกเหมือนเป็นการเขียนเส้นเรื่องมารองรับเกมการเล่นเท่านั้นเอง คอนเซปต์ของเกมนี้เลยนะ มันคือการเอา mechanic ของเกม Elden Ring มาเอา asset ต่างๆ มาปรุงใหม่ ให้อยู่ในรูปแบบของเกม Souls-like Battle Royale ที่ผมชอบมันจะมีคำหนึ่งที่มาจากผู้พัฒนาเอง ที่จะนิยามเกมนี้ไว้ว่า Compressed RPG ถ้าถามว่ามันคืออะไร ก็ช่างมันไว้ก่อน เดี๋ยวพอฟังไปเรื่อยๆ จะเข้าใจเอง เกมนำเสนอเป็นการเล่นจบเป็นรอบๆ แบบ co-op กับเพื่อน 3 คน เมื่อเริ่มเกมก็จะถูกโยนเข้าไปในแผนที่ที่มีการสุ่มจุดลง มีด่านหลากหลายแบบที่จะมี layout ที่สุ่ม ไอเทม drop และศัตรูก็จะสุ่มด้วย ให้เราลงไปหาของฆ่าศัตรูเก็บเลเวล เพื่อเตรียมรับมือกับ phase กลางคืน โดยจะมีเวลากำหนดการเกิดวงบีบ ให้ผู้เล่นไปรวมกันในจุดที่ถูกบังคับให้ต่อสู้ เอาชนะเหล่าศัตรูรวมถึงบอสประจำคืนนั้น ถ้าเกิดตายตอนกลางคืนเกมก็จะ over เลย ถ้าพ้นช่วงกลางคืนไป ก็กลับออกไปฟาร์มออกไปสำรวจต่างๆอีกรอบ ในแผนที่เดิมที่เรายังไม่ได้ไป เช่นอีเวนต์พิเศษของรอบนี้ การต่อสู้กับบอสระดับที่โหดขึ้น ที่มันจะปรากฏตำแหน่งขึ้นมาในวันที่ 2 พอวงบีบ พอจบบอสคืน 2 ก็จะเข้าสู่การต่อสู้กับ last boss ทันที แต่ละเกมก็จะประมาณ 40 นาที พวกการพัฒนาตัวละครอะไรในรอบนั้นๆ ก็จบแค่ในรอบนั้น แต่ก็ได้เงินมาบางส่วนและ relic มาเสริมทักษะตัวละคร ก่อนจะไปเล่นรอบต่อไปได้นิดหน่อย ซึ่ง relic อันนี้แทบจะเป็นการพัฒนาตัวละครนอกการเล่นเพียงอย่างเดียวเลย ถ้าปราบ last boss ได้ก็จะปลดล็อกเป้าหมายบอสตัวอื่นๆมาให้สู้ต่อไปเรื่อยๆ พวกระบบการเล่นเกมก็จะเป็นการเล่นแบบเกม Elden Ring ที่อัพ speed ขึ้น ตัดอะไรก็ตามที่ทำให้เกมช้าลง หรือใส่มาแบบรวบรัดตัดตอน เช่นไม่มีเรื่องของค่าน้ำหนัก หรือการอัพ stat แล้ว แต่จะล็อกไว้กับตัวละครที่เลือกเลย ซึ่งตัวละครก็จะมีมาให้เราเล่นทั้งหมด 8 ตัว Wider ผู้สะกดรอย ตัวละครสายสมดุล ความคล่องตัวและความอึดปานกลาง สามารถเข้าหาศัตรูได้อย่างรวดเร็วด้วย Grappling Hook Iron Eye นักธนูเนตรเหล็ก ถนัดการโจมตีจากระยะไกล สามารถโจมตีเปิดจุดอ่อน เพื่อเพิ่มความเสียหายได้ Guardian ผู้พิทักษ์สายแท้งที่เน้นการตั้งรับและสวนกลับ สามารถสร้างพายุและพุ่งโจมตีจากบนฟ้า และ buff การป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีม Duchess ท่านหญิงสุดพริ้วด้วยการหลบอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการ restage เพื่อทำความเสียหายซ้ำและล่องหนทั้งทีมได้ Raider ทรชนสายบวก เน้นการโจมตีปะทะกับศัตรูแบบตรงๆ โดนตีก็ไม่สะเทือน สามารถเรียกเสาหินมา buff การโจมตีให้ทั้งทีมได้ Recluse ผู้บำเพ็ญเพียร นักเวทผู้สามารถดูดซับพลังงานรอบตัว มาผสมเป็นเวทมนต์รูปแบบต่างๆ ได้ Revenant ผู้ล้างแค้นที่มีความสามารถในการเรียกวิญญาณมาช่วยต่อสู้ รวมถึงปลุกวิญญาณจากศัตรูที่ฆ่าไปแล้วได้ด้วย Executor เพชฌฆาตผู้ใช้ดาบคาตานะต้องสาปเน้นไปกับการเล่น parry เพื่อทำ damage และสามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้ด้วย ถึงจะดูเป็นเกมที่จบเป็นรอบๆ แต่สิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบแบบเกม Souls ก็ยังต้องทำ เช่นการเก็บ rune เพื่ออัพเลเวล ถ้าตายในตอนกลางวันก็ rune ตกต้องตามไปเก็บที่แย่กว่าคือถ้าตายเลเวลเราลดด้วย การพัฒนาตัวละครก็ต้องทำทั้งการอัพจำนวนขวดยา การตามหาหินแร่มาอัปเกรดอาวุธ พวกบอสและมินิบอสต่างๆ ก็จะ drop อาวุธ และ drop buff เสริมสถานะต่างๆ ถาวรด้วย เช่นอึดขึ้นโจมตีดูดเลือด หรือเสริมพลังโจมตีประเภทต่างๆ อาวุธแต่ละอย่างก็จะมีระดับความ rare ด้วย ที่ก็จะให้ค่าพลังมากกว่า อาจจะไม่เราต้องชั่งใจว่าจะเปลี่ยนอาวุธที่ใช้ไหม เกมนี้จะไม่มีเรื่องชุดสวมใส่ ให้เราโฟกัสไปกับอาวุธอย่างเดียว และอาวุธจะไม่ได้มีผลแค่อันที่เราถือ แต่พวก buff จะได้จากชิ้นที่อยู่ในตัวเราด้วย ซึ่งจะพกได้ทั้งหมด 6 อัน ซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้ให้ดี บางอันระดับ rare กว่าก็จริง แต่ buff ไม่สอดคล้องกับการเล่น บางอย่างอาจจะไร้ประโยชน์ แต่ก็อย่าลืมแชร์ข้อมูลให้กับปาร์ตี้ด้วย เพราะมันอาจจะเป็นที่ต้องการของคนอื่น ส่วนระบบการต่อสู้ก็ยังให้อารมณ์แบบการเล่น Elden Ring ศัตรูที่มีความโหดและฆ่าเราได้ทุกเมื่อ หากเราประมาท แก่นหลักนอกจากความรู้ความสามารถของตัวเรา ทั้งอาวุธและ skill ต่างๆ แล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าคือจังหวะ ว่าตอนไหนควรรุก ตอนไหนควรป้องกัน ช่องว่างที่โจมตีได้ของศัตรูอยู่ตอนไหน เรากำลังตกเป็นเป้าของศัตรูอยู่หรือเปล่า เพราะการกระทำทุกอย่างต้องใช้ stamina จะวิ่งจะหลบหรือตั้งการ์ดมั่วๆไม่ได้ จะไปตีแลกกับบอสยิ่งไม่ได้เลย รวมถึงเกมเน้นไปที่เรื่องของปาร์ตี้ด้วย ต้องมาคำนึงว่าจังหวะไหนควรเข้าไปชุบเพื่อนอีก แต่จะมาเล่น safe safe ค่อยๆต่อเลือดบอสไปทีละนิดแบบเกม Souls ปกติก็ไม่ได้ เพราะเกมนี้เวลาเป็นปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงกลางวันเราอาจจะต้องเล่นให้ aggressive ขึ้น เล่นให้เสี่ยงขึ้น เพื่อผลตอบแทนที่เยอะขึ้น คือไอ้แค่ความยากจากศัตรู ความยากจากการลงโทษ มันคงยังไม่สาแก่ใจทีมงาน มันเลยใส่เรื่องเวลามากดดันเพิ่มไปอีก ซึ่งเวลานี่มันก็มีน้อยจริง ๆ ถึงจะบอกว่าเกมมันยากนะ แต่มันก็ยังเป็นความยากที่แฟร์เสมอ เช่นเรื่องความซับซ้อนของ dungeon หรือศัตรูประเภทชอบแอบตามซอกชอบกวนตีนอะไรบางอย่างเรามันจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะเขารู้ว่าเกมมันเร่ง ถ้าต้องมาเล่นแบบระแวงไปด้วยอีกมันคงไม่สนุกแน่ๆ หรืออย่างพวกบอส มันก็เทียบไม่ได้เลยกับเกม Elden Ring ภาคหลัก ก็เพราะเกมนี้กว่าเราจะมาสู้กับ last boss หนึ่งครั้ง ใช้เวลา 40 นาที ไม่ใช่แบบเกิดอยู่หน้าห้องบอส แล้วกลับไปสู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะเอาชนะได้ ในภาคนี้เขาก็เลย balance ให้บอสแต่ละตัว จะมี mechanic อะไรพิเศษพิเศษให้เราสังเกต และหาทางเอาชนะได้ ถ้าใครเล่นเองแล้วให้ประสบการณ์การเล่นแต่ละครั้งมันบอกอะไรเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ มันจะเป็นประสบการณ์ในการเล่นที่ดีแน่นอน ก็ต้องชมว่าเรื่องของ balance เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เขาทำมาได้ดีมากๆ มันต้องแบบนี้แหละ เกม RPG ที่ดีจะทิ้งเรื่อง balance ไม่ได้ มันทำให้ถึงจะเล่นไม่ผ่าน ก็ไม่ได้โทษเกม เพราะเขาทำมาแฟร์แล้วในทุกๆ จุด ทุกอย่างอยู่ที่เราทำในแต่ละรอบได้ดีแค่ไหน ตัดสินใจและประเมินสถานการณ์ถูกต้องแค่ไหน เราคุ้มกับสิ่งที่เราเลือกจะเสี่ยงแค่ไหน ซึ่งพวกเนี้ยมันจะได้จากองค์ความรู้ทั้งหมดที่เรามีจากประสบการณ์การเล่นแต่ละรอบ และใช้ทุกองค์ประกอบของการเล่นเกม RPG การอัพเลเวล การตีบวก การสำรวจ dungeon การปราบบอส รวมถึงความสำคัญในการเลือก build ที่เหมาะสมกับตนเองและปาร์ตี้ เข้าใจตัวละครที่เราเล่น ทั้งความสามารถจุดอ่อนจุดแข็ง การสเกลพลังโจมตีกับอาวุธ และค่า stat และรู้ข้อมูลอาวุธทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น skill เวทมนต์คาถาว่าทุกอันทำอะไรได้ เอาจริงๆ ผมได้รู้เยอะกว่าตอนเล่น Elden Ring ภาคหลักซะอีก สิ่งที่ขาดไม่ได้และโคตรสำคัญเลยคือแผนที่ต้องจำมันให้ได้เหมือนเป็นสวนหลังบ้าน วางแผนการเดินทางเข้าตรงไหนออกตรงไหน ไปที่ไหนต่อมีสิ่งอำนวยความสะดวกตรงไหนบ้าง แคมป์ไหน dungeon ไหนเจอบอสตัวอะไร ต้องคิดต้องเอามาตัดสินใจทั้งหมดไอ้ทุกองค์ประกอบที่บอกมา มันก็จะถูกบีบคั้นอัดอยู่ในประสบการณ์ 40 นาทีนี้ทั้งหมดเนี่ยแหละคือนิยามของคำว่า compress RPG เอาจริงๆเกมก็ไม่ได้บังคับให้เล่น 3 คนหรอก จะเล่นคนเดียวก็ได้ เกมทำโหมดมารองรับเหมือนกัน ถ้าเล่นคนเดียวก็จะมีการสเกลพลังให้เหมาะสม และเราสามารถคืนชีพได้ 1 ครั้ง และเดี๋ยวเกมจะอัปเดตโหมดเล่น 2 คนตามมาอีกที ส่วนข้อเสียใหญ่ ๆ อย่างหนึ่งสำหรับผมเลยนะ มันคือเรื่องของ progression ที่ progression นอกเกมมันจะมีน้อยมากๆ อย่างพวกเกม roguelite ส่วนมากเวลาเล่นแล้วไม่ผ่าน ก็จะมีอะไรพัฒนาขึ้นเล็กๆ น้อยๆ ให้ความรู้สึกว่าตัวเราพัฒนา อยากกลับไปเล่นซ้ำให้ไกลกว่าเดิม หรือจะเป็นพวกเกม RPG ที่เน้นสู้บอสอย่างเกมมอนฮันมันก็จะใช้วิธีลงด่านเดิมซ้ำๆเพื่อพัฒนาตัวละครสำหรับเกมนี้การเล่นผ่านหรือไม่ผ่าน มันแทบไม่ได้อะไรเลย กลไกการให้รางวัลผู้เล่นถาวรแทบจะไม่มี มีแค่ของรางวัลจากการปราบบอสครั้งแรกครั้งเดียว และของรางวัลจากเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อย แต่ก็เป็น orb ของ relic ที่ก็สุ่ม drop ได้เหมือนกัน จะอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของภาชนะที่ไว้เปลี่ยนเซตของ relic ที่ใส่ได้แค่นี้คือใจผมอยากให้มีอะไรที่พัฒนาตัวละครถาวรบ้างก็ได้ เช่นเพิ่ม skill ติดตัวมาใหม่ ไม่ก็ได้ท่าไม้ตายอีกแบบมาเป็นตัวเลือก หรือเพิ่มสล็อตการใส่ relic มาอีกสักอันก็ได้ เพราะดูเกมตอนนี้ มันให้ความรู้สึกยังไงรู้ไหม มันรู้สึกเหมือนเกมนี้คือ DLC ให้ผู้เล่นไปลองของในโหมดพิเศษ ผ่านบอสทุกตัว จบ กลับมาเล่นเกมหลัก พอปราบบอสครบ ก็ไม่เหลือความรู้สึกอยากจะเล่นต่อละ หรือนี่จะเป็นการนำเสนอการทารุณผู้เล่นแบบเกม Souls ไม่ใช่แบบเกม roguelite ก็คือถ้าคุณเล่นไม่ผ่าน สิ่งที่พัฒนาได้ก็มีแค่ฝีมือคุณเท่านั้นแหละ Asset ทุกอย่างของเกมนี้ก็แทบเอามาจาก Elden Ring ภาคหลักทั้งหมด รวมถึงบรรยากาศของเกมก็ถอดมาจากเกม Elden Ring เลย อาจจะไม่ได้มีครบ แต่ก็มีหลาย biome เหมือนกัน เช่นป่า Scarlet Rot เหวลาวาใต้ดิน และปราสาทขนาดใหญ่ พวกบรรยากาศ แสง ท้องฟ้า ก็ยังให้โทนสีที่แปลกตา และก็ยังให้อารมณ์แบบ dark fantasy ได้ดีเหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ว้าวมาก เพราะมันก็เป็นสิ่งที่เห็นแล้วในเกม Elden Ring ภาคหลัก และตัวเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาชื่นชมฉากมากมายนัก เพราะเกมมันก็เร่งซะเหลือเกิน แต่ก็จะมีฉาก boss fight นี่แหละ ที่ก็ยังคงอลังการงานสร้าง และสร้างความขนลุกได้ดีเหมือนเดิม ส่วนคุณภาพกราฟิกก็แทบไม่ได้พัฒนาไปจากเดิมเลย มันก็ถือว่าใกล้จะตกยุคแล้วนะ กับแอนิเมชันคมๆ แข็งๆ เอาจริงๆ มันด้อยกว่าหน่อยด้วย เพราะภาคนี้ไม่มี ray tracing แบบภาคหลัก เหลือแค่แสงไฟ real-time จากพวกคบเพลิงกองไฟ ที่น่าเสียดายเรื่อง ray tracing เพราะเกมนี้พวกแสงจากท้องฟ้าจากเอฟเฟกต์ต่างๆ มันมีผลมากๆ ยังดีที่ดีไซน์และ Art Direction มีความแปลกตาอยู่ ก็เลยยังดูสวยและให้บรรยากาศ dark ๆแบบน่าอึดอัดได้อยู่ แล้วมันก็มีพวกกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ของเกมจาก FromSoftware ก็คือการเอาองค์ประกอบเล็กๆ น้อยๆ มาจากเกม Dark Souls ด้วย เช่นพวกชุดตัวละครหรือบอสบางตัวโผล่มาทีนี่ PTSD กำเริบเลย เอาจริงๆ ผมอยากให้มันมีอีกนะ ทั้งบอสจาก Bloodborne หรือ Sekiro ถ้าจู่ๆมีแบบ Orphan of Kos หรืออาชินะอิชินโผล่มานี่คงขนลุกน่าดู เอาเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่สุดก่อนเลย คือระบบสำหรับการเป็นเกม Multiplayer คือเกมนี้ถูกนำเสนอให้เป็นเกม co-op แล้ว แต่กลับไม่มีระบบที่ใช้ในการสื่อสารเลย ไม่มี voice chat ไม่มีการพิมพ์ ไม่มี quick message มีแต่ ping โง่ๆหนึ่งอัน กับพวก emote และเป็นเกมที่ต้องทำเวลากันแบบนี้ การสื่อสารไม่ได้เป็นอะไรที่โคตรลำบาก คือถ้ามันเป็นเกม Single Player และถูกตัดระบบ Quality of Life ออก เพื่อเป็นการนำเสนอเกมยาก ก็ยังพอเข้าใจได้ แต่อันนี้มันเป็นเกม co-op จะทำแบบนี้ไม่ได้ สงสัยว่าเขาจะถนัดแต่การทรมานผู้เล่น ยังไม่ชินกับการช่วยเหลือผู้เล่นสินะ จริงๆ เกมนี้มันก็มีอะไรที่ช่วยผู้เล่นแล้ว เช่น tutorial ในที่สุดเกมค่ายนี้ก็มี tutorial แบบจริงๆ จังๆสักที รวมถึงพื้นที่ในการซ้อมอาวุธต่างๆ อย่างอิสระด้วย ถือว่าทำส่วนนี้มาได้ดีมากๆ เพราะคงไม่มีใครอยากไปจอยห้องผู้เล่นที่ทำอะไรไม่เป็นเลยหรอก เพราะฉะนั้นก็ไปฝึกกันด้วย เกมยังคงไม่รองรับการเล่นแบบ cross play ทำให้บางทีอาจจะหาห้องยากไปหน่อย ถ้าอยากได้ปาร์ตี้จริงๆ จะสามารถเปิดตัว cross region matchmaking ได้ เพื่อเล่นกับผู้เล่นที่อยู่ไกลขึ้น แต่ก็อาจจะระวังเรื่องเกม delay ด้วย เพราะถึงแม้เกมจะใช้ระบบ matchmaking บนเซิร์ฟเวอร์ แต่ตอนเล่นจะใช้ระบบ P2P ก็เลยจะมีอาการ delay มีการกระตุกอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับเน็ตของ host หรือหลุดออกไปเลยก็เกิดขึ้นบ่อย ยังดีที่เราสามารถกลับมา join session ได้หากหลุดไป พวกเมนูหรือ UI ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง เช่นหน้าเมนูที่ใช้งานงงๆ ฟิลเตอร์ตอนหาไอเทมที่ยังไม่ค่อยดี อย่างหน้าตาของธาตุสายฟ้ากับ Holy เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย อีกอย่างที่เป็นปัญหาเหมือนกันคือเรื่องของ performance คือเกมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคมากมายนักหรอก แต่ก็จะมีอาการปัญหากระตุกแบบไม่ทราบสาเหตุ บางทีก็เป็นแค่ไม่กี่วิ บางทีก็ยาวต่อเนื่องเป็นนาที หรือเกม crash ไปเลยก็มี ส่วนการตั้งค่าด้านอื่นก็ไม่ได้มีเยอะมาก ที่จะดูเน้นหน่อยจะเป็นเรื่องของการควบคุม ที่ก็ช่วยผู้เล่นได้ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของมุมกล้องที่พยายามช่วยสุดๆแล้ว เรื่องของการปรับความเร็ว auto aim การเปลี่ยนเป้า หรือพวก auto camera ต่างๆ ผมชอบวิธีการเลื่อนเมาส์เพื่อเปลี่ยนเป้าศัตรูมากเลย แต่เวลาเจอพวกศัตรูตัวใหญ่ๆ ยังไงก็ปวดหัวกับมุมกล้องอยู่ ถือว่าทำออกมารองรับการเล่นด้วยเมาส์และคีย์บอร์ดได้ดีมากๆ แต่ถ้าใครถนัดใช้ controller เกมก็รองรับเต็มรูปแบบ อีกอย่างที่เป็นมาตรฐานของ From Software แล้วคือซับภาษาไทยที่พอมี setting เป็นแบบแฟนตาซี ก็จะมีการใช้คำศัพท์แบบปรัมปราหน่อย ที่ก็ออกมาสละสลวยดี จนบางทีก็มีแอบงงเหมือนกัน พอไปเทียบกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะเกมไม่ได้แยกภาษาระหว่างซับไตเติลกับหน้าเมนู คือ gameplay โดยรวมมันก็ไม่ได้แย่นะ สนุกใช้ได้เลย ด้วยพื้นฐานจากระบบของเกม Elden Ring แต่คอนเทนต์มันก็มีน้อยมากๆ ใครคาดหวังจะได้เล่นไปยาวๆก็ขอเตือนไว้ก่อนเลย Progression หรือคุณค่าในการเล่นซ้ำมันมีน้อย ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น DLC Standalone ซะมากกว่า ให้พวกที่เล่นเกมหลักมาอยู่แล้ว มาลองวัดฝีมือกับโหมดใหม่ ที่การันตีเลยว่ามันยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Elden Ring ได้อย่างครบถ้วน ทั้งความยากความกดดันแบบเดิมๆ และเงื่อนไขความยากแบบใหม่ จากเรื่องของเวลา แต่สิ่งที่ยากที่สุด ก็คงไม่พ้นหาเพื่อนมาเล่นด้วยนั่นแหละ ตอนนี้ช่อง MozMarShaLz มีระบบ Subscription แล้ว ใครที่อยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์ได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้น ก็กดสมัครกันมาได้ หรือจะเป็นการกด Super Thanks การกดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้ผมได้มากๆแล้ว ใครที่มีคำแนะนำหรือติชมก็คอมเมนต์กันมาได้ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรับชมรับฟังคลิปจนจบนะ